สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเสริมประสบการณ์หน่วยครอบครัวอบอุ่น เรื่องครอบครัวหลายแบบ ก่อนอื่นเราไปฟังเพลงบ้านของฉันนะคะ ไปกันเลยค่ะ เพลงบ้านของฉัน
บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ลุงป้าปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน
ค่ะ เด็กๆได้ฟังเพลงบ้านของฉันไปแล้ว เอ๊ะ ในเนื้อหาเพลงกล่าวถึงอะไรบ้างนะ ครูหนูนาขอถามเด็กๆนะ สมาชิกในบ้านมีใครบ้างคะ ในเนื้อหาเพลงนี้ มีใครบ้างนะ มีคุณพ่อ คุณแม่ คุณลุง คุณป้า คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณน้า คุณอา พี่และน้อง ใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วสมาชิก ในครอบครัวของเด็กๆล่ะคะ มีกี่คน ส่งคลิปมาเล่าให้ครูหนูนาฟังก็ได้นะคะ ค่ะ ครอบครัวหมายถึงสถาบันพื้นฐานของสังคมที่ประกอบไปด้วยภรรยาและสามี ความหมายรวมถึงลูกด้วยนะคะ ค่ะ เด็กๆเห็นภาพซ้ายมือไหมคะ ซ้ายมือเด็กๆลองสังเกตสิคะ เป็นครอบครัวยังไงนะ เป็นครอบครัวขยายนั่นเองค่ะลูก ครอบครัวขยายเป็นยังไง มาฟังกันเลยค่ะ เป็นกลุ่มคนประกอบด้วยพ่อแม่และลูกตลอดจนถึงเครือญาติของพ่อแม่นะคะ ได้แก่ปู่ย่าตายาย รวมทั้งลุง ป้าน้าอา อาศัยอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ครอบครัวขยายกับครอบครัวใหญ่ เป็นความหมายเดียวกันเลยนะคะ ต่อไปเด็กๆดูครอบครัวเดี่ยวกันบ้าง ครอบครัวเดี่ยวเป็นยังไง มาฟังกันเลยค่ะ เป็นกลุ่มคนประกอบไปด้วยพ่อแม่และลูกนะคะสำหรับครอบครัวที่ยังไม่มีลูกจะมีเฉพาะสามีภรรยานะคะ ส่วนใหญ่ในปัจจุบันจะมีลักษณะเป็นครอบครัวเดี่ยวเยอะค่ะ ค่ะ แล้วครอบครัวของเด็กๆล่ะคะ เป็นครอบครัวเดี่ยวหรือครอบครัวขยายคะ ส่งคลิปมาเล่าให้ครูหนูนาฟังบ้างนะคะ ค่ะ วันนี้ครูหนูนาไปก่อนนะคะ แล้วพบคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ